เมื่อคุณครูให้เกรดเขาน้อย สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Dismiss ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 38 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว ก็เชิญรับชมกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่บัตเลอร์ คุณครูสอนโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง บัตเลอร์นั้นมีภรรยาและลูกชายที่ต้องเลี้ยงดู และพักหลังค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในบ้านของเขามันก็มีมากขึ้น บัตเลอร์เลยกำลังวางแผนว่าจะลาออกจากการเป็นครูสอนมัธยม ไปเป็นครูสอนมหาลัยแทน จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่บัตเลอร์มาถึงห้องเรียน เขาก็ได้พบกับนักเรียนคนหนึ่ง โดยเด็กคนนั้นแนะนำตัวว่าเขาชื่อลูคัส ลูคัสเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่นี่เป็นวันแรก ซึ่งสาเหตุที่ลูคัสต้องมาหาบัตเลอร์ในตอนเช้า ก็เพราะว่าเขานั้นต้องการเอาการบ้านทั้งหมดของเทอมที่แล้วมาส่ง เพราะลูคัสเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนในเทอม2เขาเลยอยากตามเพื่อนๆในห้องให้ทัน จากนั้นก็ตัดไปตอนเรียนครับ หลังจากที่ลูคัสแนะนำตัวเสร็จ เขาก็ได้รู้จักกับเด็กสาวคนหนึ่งในห้อง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าเบคก้า โดยเบคก้าได้ชวนลูคัสไปกินมื้อเที่ยงกับเธอ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มทำความรู้จักกัน และในเวลาต่อมา ลูคัสก็ได้แวะไปหาบัตเลอร์ที่ชมรมหมากรุก เขาเลยชวนให้ลูคัสมาเล่นด้วยกัน โดยในระหว่างการเล่นบัตเลอร์ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับลูคัส เขาจึงเล่าให้ฟังว่า พ่อของเขาเนี่ยเป็นทนาย และที่เขาต้องย้ายมาที่นี่ ก็เพราะว่าพ่อของเขาได้งานใหม่ ส่วนแม่ของลูคัสนั้นก็เสียชีวิตไปนานแล้ว เขาเลยต้องอาศัยอยู่กับพ่อเพียงลำพัง บัตเลอร์เลยถามต่อว่า พ่อของเธอเป็นคนสอนเธอเล่นหมากรุกใช่ไหม ลูคัสจึงตอบว่าเปล่า เขาเป็นคนศึกษาเองทั้งหมดเพราะพ่อของเขาเนี่ยทำแต่งานจนไม่มีเวลาว่าง และสุดท้ายลูคัสก็สามารถเอาชนะบัตเลอร์ได้ บัตเลอร์เลยชวนลูคัสเข้าทีมหมากรุกของเขาทันที และในเย็นวันนั้นบัตเลอร์เนี่ยก็ได้เอาเรื่องของลูคัสไปเล่าให้ภรรยาฟัง ซึ่งดูเหมือนว่าบัตเลอร์เนี่ยจะถูกชะตากับลูคัสเอามากๆเลยครับ ตัดภาพไปที่วันต่อมา ในขณะที่ลูคัสกำลังตั้งใจเรียนอยู่ คริสหรือเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยมันก็ดันมาคุยเสียงดัง จนทำให้ลูคัสเสียสมาธิ และพอหมดคาบ ลูคัสจึงเข้าไปคุยกับคริสเพื่อบอกให้เขาเลิกคุยซะ เพราะมันรบกวนคนอื่น แต่คริสมันก็ไม่สนใจครับ ลูคัสที่หมดความอดทนเลยสวนกลับไปว่า ฉันน่าจะเอาปากกาแทงเข้าหลอดลม แล้วดึงลิ้นออกมาจากปากของนายซะ คริสพอได้ยินแบบนั้นก็ยืนอึ้งไปเลยครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นคริสเนี่ยก็เลิกคุยเสียงดังอีกเลย และเมื่อเลิกคลาสบัตเลอร์ก็ได้บอกให้ทุกคนเอาการบ้านมาส่ง ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ทำเป็นรายงานเล่มเล็กๆมาส่ง แต่ในส่วนของลูคัสนั้นเขาดันทำมาเป็นเล่มอย่างดีเลยครับ จากนั้นลูคัสก็ไปที่ชมรมหมากรุกต่อ เขาได้แข่งกับอเล็กซ์หรือคนที่เก่งที่สุดในชมรม ทั้งสองได้แข่งขันกันอย่างสูสี จนสุดท้ายลูคัสก็เป็นฝ่ายชนะไป แต่ถ้าว่าหลังจากที่พวกเขาแข่งเสร็จ บัตเลอร์เนี่ยก็ดันให้ลูคัสเป็นอันดับ2รองจากอเล็กซ์ ลูคัสจึงถามกับบัตเลอร์ไปว่าทำไมคุณถึงให้ผมเป็นอันดับ2ในการแข่ง ทั้งๆที่ผมเพิ่งจะชนะอเล็กมา บัตเลอร์เลยอธิบายให้ฟังว่าอเล็กเนี่ยมีประสบการณ์จากการแข่งขันมากกว่าลูคัส แต่อันดับ2เนี่ยก็ดีมากแล้วนะ จากนั้นวันต่อมาในวิชาเคมี ลูคัสเนี่ยได้ไปจับคู่กับอเล็กซ์ในการทดลอง โดยในระหว่างที่อเล็กซ์กำลังทำการทดลองอยู่นั้น ลูคัสก็ได้แอบเอาสารบางอย่างหยดใส่แท่นทดลองทำให้มันเกิดระเบิดใส่อเล็กซ์ทันที และในเวลาต่อมาผอ.จึงแวะมาบอกบัตเลอร์ว่าในวิชาเคมีมีบางอย่างระเบิดใส่อเล็กหรือเด็กในชมรมหมากรุกของเขา ซึ่งอเล็กนั้นก็ต้องใช้เวลาทั้งเทอมเพื่อพักฟื้น เขาจึงไม่สามารถมาแข่งให้กับชมรมของบัตเลอร์ได้ ซึ่งเย็นวันเดียวกัน บัตเลอร์ก็ได้ถามกับลูคัสว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอเล็กซ์ เพราะลูคัสเนี่ยเป็นคนอยู่กับอเล็กตอนเกิดเรื่อง ลูคัสจึงบอกว่ามันแย่มากเลยครับ แต่เดี๋ยวอเล็กก็หาย ซึ่งในวันนั้นมันก็ทำให้บัตเลอร์เนี่ยเริ่มสงสัยแล้วครับ ว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ จากนั้นหลายวันต่อมา บัตเลอร์ก็ได้เอาการบ้านที่ทุกคนส่งมาแจกคืน พร้อมประกาศคะแนน ซึ่งพอลูคัสเห็นคะแนนที่ได้เนี่ยก็ช็อกไปเลยครับ เพราะเขาได้แค่ B บวกเท่านั้น บัตเลอร์เลยเข้าไปอธิบายให้ลูคัสฟังว่าสาเหตุที่เขาต้องให้ B บวกเนี่ยก็เพราะลูคัสตีความงานที่ทำผิด จากนั้นเขาก็อธิบายว่าลูคัสตีความผิดยังไง แต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมรับครับ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาตีความเนี่ยมันถูกแล้ว บัตเลอร์เลยบอกไปว่าเขาให้ได้แค่ B บวกเท่านั้น ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับเกรด A ด้วย ลูคัสจึงเริ่มหัวร้อน B บวกเนี่ยมันคือ 3.3 คะแนน ส่วน A เนี่ยคือ 4 คะแนน และมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันด้วย ถ้าคุณคิดว่า 0.7 มันไม่ต่างกันมาก งั้นก็ให้เกรด A ผมซะสิ บัตเลอร์เลยขอโทษลูคัสไป และบอกว่าเขาส่งเกรดไปแล้ว ฉันแก้เกรดไม่ได้ จากนั้นในเวลาต่อมา หนังเนี่ยจะฉายให้เราได้เห็นครับว่า ลูคัสนั้นได้แอบสะกดรอยตามบัตเลอร์กลับมาที่บ้าน และเช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่บัตเลอร์กำลังจะออกไปทำงาน เขาก็ได้สังเกตไปเห็นว่ารถของเขาเนี่ยเกิดยางรั่ว ในวันนั้นบัตเลอร์เลยจำเป็นต้องใช้จักรยานไปทำงาน เขาเลยมาเข้างานสาย และเมื่อมาถึง ลูคัสจึงถามไปว่าคุณโอเคหรือเปล่า ทุกคนเป็นห่วงคุณนะ บัตเลอร์เลยบอกนักเรียนทุกคนไปว่า เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เพราะเขาต้องกรอกใบสมัครตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาลัยที่ต้องส่งในวันนี้ ในตอนกลางวัน บัตเลอร์ก็ได้ส่งใบสมัครของเขาไปที่มหาลัย แต่มาที่ลูคัสกับเบคก้า ทั้งสองได้ขึ้นมาพูดคุยกันที่ดาดฟ้าเหมือนทุกวัน ทั้งคู่เนี่ยได้คุยกันเรื่องบัตเลอร์ เรื่องที่เขากำลังจะลาออก โดยลูคัสเล่าว่าเขากับบัตเลอร์เนี่ยสนิทกันมาก เท่าที่ฟังมาคือเขาน่ะกำลังมีปัญหาเรื่องภรรยาอยู่ บัตเลอร์ต้องการผู้หญิงที่เข้าใจและคอย support เขา ซึ่งลูคัสนั้นดูออกครับว่าเบคก้ากำลังแอบชอบบัตเลอร์อยู่ เขาเลยบอกกับเบคก้าว่าบัตเลอร์ก็แอบมองเธออยู่เหมือนกัน และหากเธออยากให้บัตเลอร์สนใจ เขาก็พอจะให้คำแนะนำได้ จากนั้นวันต่อมาลูคัสจึงแนะนำให้เบคก้าไปอ่อยบัตเลอร์ แต่ไม่ว่าเบคก้าจะอ่อยยังไงสุดท้ายบัตเลอร์ก็ไม่สนใจอยู่ดี และในบ่ายวันนั้นบัตเลอร์ก็ถูกเรียกตัวไปที่มหาลัยเพื่อคุยเรื่องใบสมัครของเขา โดยผอ.ของที่นั่นบอกว่าใบสมัครของบัตเลอร์เนี่ยถูกปฏิเสธโดยเธอบอกว่าสิ่งที่เขาเขียนมาในใบสมัครมันแย่มาก บัตเลอร์เลยบอกว่าตอนนั้นเขาอาจจะเบลอไปหน่อยเธอจึงอ่านใบสมัครนั่นให้บัตเลอร์ฟัง มันจึงทำให้เขาได้รู้ครับว่าเอกสารพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารที่เขาเขียนใบสมัครที่เขาส่งไปมันถูกสลับเปลี่ยน และในเย็นวันนั้นบัตเลอร์จึงเอาเอกสารที่ว่ามาอ่านดู ซึ่งทันทีที่เขาได้อ่านมันบัตเลอร์ก็รู้สึกคุ้นขึ้นมาทันที เขาได้หยิบรายงานลูคัสมาเพื่อเปรียบเทียบดูและใช่ครับรูปแบบในการเขียนเอกสารพวกนั้นมันดันตรงกับรูปแบบในการเขียนรายงานของลูคัสไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้คำหรือคำพูดต่างๆมันจึงทำให้บัตเลอร์เนี่ยเริ่มจะสงสัยในตัวของลูคัสขึ้นมา วันต่อมาบัตเลอร์เลยเรียกลูคัสมาคุยโดยเขาได้ถามกับลูคัสไปว่าเธอกำลังกวนประสาทฉันอยู่หรือเปล่าเธอแก้ใบสมัครของฉันใช่ไหมเพราะเขาตั้งคอมไว้บนโต๊ะตอนพักเที่ยงแต่ลูคัสเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำคุณน่าจะระวังหน่อยนะ บัตเลอร์จึงสวนกลับไปว่าเป็นเพราะเธออยากได้เกรด A ใช่ไหมลูคัสเลยตอบว่าผมไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไรแต่ตราบใดที่ผมได้เกรดที่ดีทุกคนก็คงจะ happy เมื่อพูดจบลูคัสก็เดินออกจากห้องไปทันที บัตเลอร์จึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับผอ.โดยเขาได้ถามกับเธอว่ามีครูคนอื่นที่ร้องเรียนเกี่ยวกับลูคัสบ้างไหมเธอจึงบอกว่าไม่มีบัตเลอร์เลยถามต่อว่าแล้วโรงเรียนเก่าของเขาล่ะมีประวัติแปลกๆบ้างหรือเปล่าผอ.เลยบอกบัตเลอร์ไปว่าเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากเกรด A ทุกตัวและเคยเป็นประธานชมรมหมากรุกคุณมีอะไรหรือเปล่า มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กดีอย่างที่คิดเขาขู่ผมเรื่องเกรดบัตเลอร์กล่าวก่อนที่เขาจะขอที่อยู่ของลูคัสจากผอ.ผมจะไปคุยกับพ่อเขาเอง ซึ่งต่อมาบัตเลอร์เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่บ้านของลูคัส เมื่อไปถึงเขาก็เจอกับพ่อของลูคัสบัตเลอร์เลยบอกไปว่าลูกชายของคุณขู่ผมและผมก็มั่นใจด้วยว่าเขาจงใจทำร้ายนักเรียนอีกคน แต่ก็ดูเหมือนว่าพ่อของลูคัสเนี่ยจะไม่เชื่อนะครับคุณมีหลักฐานหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าบัตเลอร์ไม่มีเขาจึงถูกพ่อของลูคัสต่อว่าเรื่องที่บัตเลอร์ไปกล่าวหาลูกชายของเขา พ่อของลูคัสจึงไล่บัตเลอร์ให้ออกจากบ้านของเขาไปแต่ถ้าว่าตอนไล่เนี่ยเขากลับเรียกบัตเลอร์ว่าแกเล็ตซะงั้น ซึ่งหลังจากที่บัตเลอร์ออกมาจากที่นั่นเขาก็โทรไปที่โรงเรียนเก่าของลูคัสทันทีพร้อมถามไปว่าที่นั่นมีคนชื่อแกเล็ตหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดครับเพราะที่นั่นเนี่ยมีคนชื่อแกเล็ตอยู่จริงๆและในเวลาเดียวกันลูคัสก็โทรไปที่บ้านของบัตเลอร์และบอกภรรยาของเขาว่าวันนี้บัตเลอร์ไม่ได้มาทำงานมันจึงทำให้ภรรยาของบัตเลอร์นั้นเริ่มสงสัยในตัวของสามีเธอ ซึ่งในระหว่างทานข้าวเย็นจู่ๆบัตเลอร์ก็ขอตัวออกไปข้างนอกภรรยาของเขาเลยถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น บัตเลอร์จึงเล่าว่ามีนักเรียนคนหนึ่งพยายามทำลายชีวิตเขา เมื่อคุยกันเสร็จบัตเลอร์ก็ออกจากบ้านไปทันที เขาได้นัดเจอกับแกเลตโดยแกเลตได้เล่าให้บัตเลอร์ฟังว่าเขาเคยเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ให้กับลูคัสมาก่อน ลูคัสเคยเขียนรายงานเกี่ยวกับเรื่องนาซีมาส่งแกเลตโดยเขาเขียนเรื่องยกย่องและสรรเสริญคนพวกนั้นแต่วิธีของฮิตเลอร์มันผิดผมเลยให้เกรด B เขาไป จากนั้นวันหนึ่งลูคัสก็เอาวิดีโอมาให้เขาดู มันเป็นวิดีโอตอนที่แกเลตแอบไปทำเรื่องอย่างว่ากับลูกศิษย์ และลูคัสก็บอกให้แกเลตคิดเรื่องให้เกรดเขาใหม่ไม่งั้นเขาจะเอาวิดีโอนั่นไปให้ผอ.ดูแกเลตที่ไม่มีทางเลือกเลยจำใจต้องแก้เกรดให้กับลูคัส ซึ่งลูคัสเนี่ยก็รักษาสัญญานะครับเขาไม่ได้เอาวิดีโอไปบอกใคร แต่ชีวิตของแกเลตก็ถูกทำลายอยู่ดีเพราะลูคัสนั้นได้จ้างคนมาจัดการกับแกเลต ลูคัสน่ะเป็นโรคจิตเขาทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ และหลังจากที่คุยกันเสร็จบัตเลอร์ก็กลับมาที่บ้าน ซึ่งในวันนั้นก็เป็นวันที่บัตเลอร์ต้องตัดเกรดให้กับนักเรียนทุกคน บัตเลอร์ได้ลังเลอยู่สักพักก่อนที่เขาจะตัดสินใจให้เกรดลูคัส ตัดภาพมาที่หลายวันต่อมา ลูคัสได้รับจดหมายจากโรงเรียนของเขาเรื่องเกรด คะแนนของเด็กทุกคนได้ถูกส่งมาทางจดหมาย และเมื่อเขาเปิดมันออกมาดูลูคัสก็พบว่าเขานั้นได้เกรด F ของบัตเลอร์ทุกวิชา ลูคัสพอรู้แบบนั้นก็หัวร้อนขึ้นมาทันที จากนั้นวันต่อมาลูคัสก็ไม่ได้มาเรียน และพอตกเย็นเบคก้าก็ได้เข้ามาหาบัตเลอร์ที่ชมรม โดยเธอเนี่ยเข้ามาอ่อยบัตเลอร์อีกครั้งซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้ลูคัสเนี่ยจะแอบตั้งกล้องถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วย เบคก้าพยายามลุกเข้าหาบัตเลอร์มากขึ้น แต่สุดท้ายบัตเลอร์ก็ไม่ยอมเล่นด้วยเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรกับเบคก้าเขาจึงไล่เธอออกจากห้องไปทันที ดูเหมือนว่าแผนการที่ลูคัสวางเอาไว้เนี่ยมันจะไม่สำเร็จนะ จากนั้นเบคก้าก็ได้โทรไปหาลูคัสโดยเธอบอกว่าเธอทำทุกอย่างตามที่ลูคัสบอกแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ผล เธอแน่ใจนะว่าบัตเลอร์กำลังจะหย่ากับภรรยาของเขา คือลูคัสเนี่ยมันไปหลอกเบคก้าว่าบัตเลอร์ต้องการจะเลิกกับภรรยา ต่อมาเขาจึงขึ้นไปหาเบคก้าที่ชั้นดาดฟ้า ตอนนี้เบคก้าเสียใจมากลูคัสเลยบอกให้เธออย่ายอมแพ้ โดยเขาได้บอกให้เบคก้าลองเขียนโน้ตไปขอโทษบัตเลอร์ดูซึ่งเนื้อหาในโน้ตทั้งหมดเนี่ยลูคัสก็เป็นคนแต่งให้เธอนะครับ และเมื่อเขียนเสร็จเขาก็บอกให้เบคก้าเอาโน้ตนั่นไปใส่ไว้ในตู้จดหมายของบัตเลอร์ซะ จากนั้นเช้าวันต่อมาผอ.เนี่ยก็ได้เรียกตัวบัตเลอร์ไปพบและพอไปถึงเขาก็ได้เจอกับนักสืบคนหนึ่ง โดยเขาได้ถามกับบัตเลอร์ว่าคุณรู้จักเด็กที่ชื่อเบคก้าใช่ไหมงั้นคุณช่วยเล่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเธอให้ฟังหน่อย บัตเลอร์เลยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเธอ จากนั้นนักสืบเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยเบคก้าได้กระโดดตึกตายจากชั้นดาดฟ้าและตำรวจก็พบกระดาษโน้ตบนตัวเธอ บัตเลอร์เนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ซึ่งในขณะนั้นเองเขาก็ได้สังเกตไปเห็นข้อความบนกระดาษใบนั้นและบัตเลอร์ก็รู้ทันทีว่าเนี่ยมันเป็นฝีมือลูคัส บัตเลอร์จึงบอกผอ.ว่าลูคัสเป็นคนทำเขาจัดฉากและเขาก็เป็นคนฆ่าเธอถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองติดต่อไปหาแกเล็ตดูลูคัสเคยทำแบบนี้มาก่อน และหนังก็ฉายให้เราได้เห็นครับว่าหลังจากที่เบคก้าเขียนโน้ตนั่นเสร็จลูคัสเนี่ยก็ผลักเธอตกจากชั้นดาดฟ้า เขาพยายามใส่ความผมเพื่อเกรดเขามันโรคจิตบัตเลอร์กล่าวก่อนที่ผอ.จะบอกว่าเขาพบเสื้อของเบคก้าที่ห้องของบัตเลอร์เขาเลยพยายามอธิบายเรื่องเมื่อวานให้เธอฟัง แต่ก็ดูเหมือนว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เพียงพอสุดท้ายบัตเลอร์เลยถูกไล่ออก ต่อมาลูคัสก็ถูกเรียกตัวไปพบเพื่อสอบถามเรื่องบัตเลอร์เขาจึงบีบน้ำตาและบอกกับผอ.ไปว่าเบคก้ามักจะพูดถึงครูบัตเลอร์เสมอ นักสืบเลยบอกว่าบัตเลอร์คิดว่าลูคัสอาจจะได้ยินผิดพอจะรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นลูคัสเลยตอบว่าผมก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันตั้งแต่ที่เขาให้ F ทุกวิชากับผม ผมซี้กับเบคก้ามากบางทีผมเลยคิดว่าเขาอาจจะอยากได้เบคก้าเขาเลยต้องทำแบบนั้นกับผมผอ.เลยบอกลูคัสว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเกรดเดี๋ยวเธอจะเอาเรื่องนั้นมาพิจารณาใหม่ และเมื่อสอบปากคำเสร็จนักสืบก็ปล่อยตัวลูคัส ตัดมาที่บัตเลอร์ครับเขาได้โทรไปหาแกเล็ตแกเล็ตเลยเล่าว่าเขาบอกตำรวจว่าเขาไม่รู้จักกับบัตเลอร์เพราะเขาไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับลูคัสอีกแล้ว เสียใจด้วยนะแต่ถ้าเขามีวิดีโอล่ะก็เมื่อพูดจบบัตเลอร์จึงนึกขึ้นได้ครับว่าในคืนนั้นลูคัสน่าจะแอบถ่ายวิดีโอของเขาไว้ วันต่อมาเขาเลยกลับไปที่บ้านของลูคัสอีกครั้ง และเมื่อลูคัสออกจากบ้านบัตเลอร์ก็บุกเข้าไปในบ้านของลูคัสทันที โดยพ่อของเขาเนี่ยพยายามจะไล่บัตเลอร์ออกจากบ้านแต่ตอนนี้บัตเลอร์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขาได้ขึ้นไปที่ห้องนอนของลูคัสเพื่อหาหลักฐานบัตเลอร์ค้นห้องนั้นจนสุดท้ายเขาก็ได้เจอกล้องที่ลูคัสซ่อนเอาไว้ บัตเลอร์จึงเปิดวิดีโอให้พ่อของลูคัสดูพร้อมบอกไปว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าเด็กสาวคนนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตาย ผมรู้แต่เขาคือลูกชายผมพ่อของลูคัสกล่าวก่อนที่บัตเลอร์จะเอากล้องตัวนั้นไปเป็นหลักฐาน ในเวลาต่อมาลูคัสก็ถูกเรียกตัวไปพบผอ.อีกครั้ง ดูเหมือนว่าบัตเลอร์เนี่ยจะเอาหลักฐานไปให้ผอ.ดูแล้วนะครับ นักสืบเลยถามไปว่าเธอพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมเธอถึงถ่ายวิดีโอพวกนี้ ลูคัสเลยตอบว่าผมแค่สงสัยว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมาะสมผมเลยทำแบบนั้นไป ซึ่งแน่นอนครับว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้มันคงไม่มีใครเชื่อที่ลูคัสพูดนักสืบเลยบอกว่าเขาจะสอบสวนคดีใหม่อีกครั้งโดยในระหว่างนั้นบัตเลอร์ก็ได้ยื่นคำสั่งศาลให้ลูคัสห้ามเข้าใกล้เขาอีก ถ้าเธออยู่ใกล้เขา50 ฟุตลูคัสต้องติดคุกทันที ลูคัสเลยบอกว่าถ้าผมเข้าใกล้ครูบัตเลอร์ไม่ได้แล้วแบบนี้ผมจะเข้าเรียนยังไงผอ.เลยสวนกับเขาไปว่าเธอถูกไล่ออกกลับบ้านไปซะ ซึ่งก่อนที่ลูคัสจะกลับบ้าน บัตเลอร์ก็ได้เข้ามาบอกกับเขาว่าถ้าเธอเข้าใกล้ฉันและครอบครัวอีกแล้วก็เขาจะฆ่าลูคัสซะ จากนั้นก็ตัดไปตอนเย็น ในขณะที่บัตเลอร์กำลังอาบน้ำ ลูคัสเนี่ยก็ได้โผล่มาที่บ้านของเขา ภรรยาของบัตเลอร์เลยถามว่าเธอเป็นใคร ลูคัสเลยตอบว่าเราเคยคุยโทรศัพท์กันครั้งหนึ่งผมแค่อยากมาดูว่าคุณบัตเลอร์ไม่เป็นไร และหนังก็ได้ตัดไป จากนั้นในเวลาต่อมาหลังจากที่บัตเลอร์อาบน้ำเสร็จเขาก็ได้พบร่างของภรรยาที่นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น จากนั้นบัตเลอร์ก็ได้มองไปเห็นตัวหมากที่วางอยู่ข้างศพภรรยาของเขา บัตเลอร์จึงรู้ทันทีว่ามันเป็นฝีมือของลูคัสเขาได้จับลูกของบัตเลอร์ไป ซึ่งพอรู้แบบนั้นเขาก็รีบมุ่งหน้าไปหาลูคัสที่ชมรมหมากรุกทันที และพอมาถึงบัตเลอร์ก็ได้พบกับลูคัสและลูกของเขาอีกครั้งโดยเขาพยายามจะเข้าไปช่วยลูก ลูคัสเลยบอกให้บัตเลอร์อย่าเข้ามาไม่งั้นเขาจะสังหารลูกของบัตเลอร์ซะ จากนั้นลูคัสจึงสั่งให้บัตเลอร์นั่งลง ลูคัสได้เริ่มกวนประสาทบัตเลอร์อีกครั้งคุณรู้ใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเอาลูกของคุณมา บัตเลอร์จึงตอบว่าเพราะเขาไม่ยอมให้เกรด A กับลูคัส ซึ่งในจังหวะนั้นเองลูคัสก็พยายามจะใช้ปากกาในมือทำร้ายลูกของบัตเลอร์ บัตเลอร์จึงพุ่งเข้าใส่ลูคัสทันที เขาได้ระเบิดความโกรธทั้งหมดใส่ลูคัส แต่ก่อนที่บัตเลอร์จะเผลอพลั้งมือฆ่าลูคัสนักสืบเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามเขาไว้ซะก่อน ลูคัสถูกนักสืบคนนั้นจับกุมตัวทันที และไม่นานตำรวจก็ได้เข้ามาถึงที่เกิดเหตุเรื่องทุกอย่างได้จบลงบัตเลอร์ได้ตัวลูกของเขากลับคืนมาอีกครั้งและหนังก็ตัดจบลงแบบ happy ending และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.7 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากคนดูไปทั้งหมด 50% ครับ เช่นเคยครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปผมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ